สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตท ก่อนเดินทาง อีหยังติดปาก อีหยังติดปาก เอามือเอาออก มันเป็นขุยๆ ติดอยู่ข้างล่าง
ต้องแวะซื้อข้าวเหนียวไป เอาข้าวเหนียวอยู่วง
อิด ยังบ่ออก ยังบ่ออก เออ แม่หน่อยอยู่ร้านนู่น ร้านเดิม โอ้ย ลิขสิทธิ์ ฝ่าทรายปิดเพี้ยนเลยบ่
นี่แม่
พี่จีใส่บ่ซื่อ
อุ้ย หาว่า
มันผืนมันคนละอย่าง มันอิงตาบ่ถึงของ
กางเกงหยังแม่
กางเกงยีน
กางเกงใน
มันคือลายแบบนี้ มันเป็นของผู้ชายมันบ่
ผู้หญิงก็ใส่ได้ที่แต่เบิ่งหน่อยๆ เบิ่งหน่อย
เต็ม
280
ขาหน่อย แม่คือกางเกงพ่อวุฒิ เห็นพ่อวุฒิบ่ เห็นพ่อวุฒิใส่กางเกงบ่ นี่พี่จี้ใส่
เอวยืด โอ้ย
เออ แองจี้ใส่นี่ ใส่ได้
หนูมีอยู่ เป็นผ้าจังซี่
บ่แม่น
ไอ้น้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าคะ
แม่นจ้า
เป็นน้องอุ๋งอิ๋งไหม
ใช่ค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปมาหน่อย
เอาพี่จี้เลย
เดี๋ยวเปิดมันก่อน
หนึ่ง สอง ซูมนะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามแม่เขามาแล้ว แม่มาเบิ่งตาม
ไปห้องน้ำต่อ ตามไปห้องน้ำต่อ เอาตามแม่หน่อย
แม่มักเสื้อสี
แม่หน่อยเป็นไวรัล รู้สึกว่าเสื้อสีเหลืองแม่หน่อยสิหลาย
แม่นมักสีเหลืองค่ะคุณ เหลืองแบบ บ่แม่นเหลืองอ่อนเลย อุ้ย ชุดนี้น้อย มีน้อยกว่านี้บ่ ตุ๊กตาแม่
ให้ละหาให้
มีเล็กกว่านี้ไหม
เล็กสุด มีเล็กสุดไหมคะ มีเล็กสุดไหมคะ
ไซส์เล็กสุด ไม่มีเหรอ อันนี้เสื้อ เสื้อแบรนด์
คูดไม่
มันผ้ามันดีด้วย อันนี้
คอตตอนไง
ผ้ามันมันเนี่ย
ไว้ในน้ำส้ม
ไอ้ล่ะ
พี่หมอน
แม่หน่อยใส่ติดมือ
มันบ่มี
50 บาท
มันบ่มีสีเขียว
อืม
เอ้ยบ่ผ่าน
ผ่าน แม่นี่ล่ะผ่าน ไปก่อน
<laughs> นี่เด้สีเขียวไม่อยู่ ข้างหลังนี่เด้
ไป
อุ๋งอิ๋ง
มันบ่มีสีเขียว อ่า พี่หมอนเอาบ่
ใส่หยัง
ใส่มือใส่นิ้ว
ใส่มือใส่สามนิ้ว
ใส่สามนิ้ว
อุ้ยเกือบนี่น่ารัก
อุ๋งอิงจับอยู่
ตุ๊กตาใส่ได้ปะ
อุ๋งอิงจับไปอยู่
อิง
เอาไปไหนใส่ใส่
ตุ๊กตาเขาดี
โอ้ย
ได้ค่ะ
บอกมาดิ
ล้างอ่าน ล้างอ่าน
มีตัวนึงต้องยาว เดี๋ยวลองหนูมาเลย คาซิดป่ะนี่
ฮะ ดนตรีซื่อๆเออฝ่าวถอยไปแน่ เออ ตื้อตื้อซื่อๆ พระเอก แหนกาแฟส้มอีกแล้ว สองสาวไปใส่นอ อุ้ยทำไมหมูต้องเอาลงมาใหม่ เห็นไหมเธอก็ต้องมาชิมเหมือนเราอีกแล้ว
เราไม่อยากอยู่ใกล้อันเนี้ย
อะไรอ๋อ อร่อยนะ
โอ้มีไหลหนึ่งเหรอ
อร่อยนะ
มันเป็นไรของพี่นุ่น แต่ว่าเราไปแจมเฉยๆเราก็ไป sound check เฉย
ลูกชิ้นเขาน้ำจิ้มเขาอร่อยนะ
ไม่ใช่ช่องเรา ไล่โปรโมทให้เพื่อนให้เพื่อนมีคนไปเบิ่งซื่อ
โอ้ย
เออโพสให้คนมีคนไปเบิ่งซื่อ
แซ่บปะ
เพื่อนมาได้มั้ย สังเกตของเราว่าเราจอยหรืออ้วน เราจอยลง เนี่ยไม่มีจอยลงคักแน่เลย เรากิน ยาลดน้ำหนัก
มันไม่ใช่ยาตัวที่แม่เฟิร์นก็จะทำใหม่เหรอ
ใช่อันที่แกทำใหม่นั่นแหละ
ใช่ไหม อร่อยนะ
กินแล้วมันหวาน
เราอยู่ตรงปตท ดงบังประจันตคามนะคะ
ไว้ผ้าว่าฉัน
วันนี้วันอะไร
วันพุธแต่ว่าเพิ่นจะประชุม
อ๋อ
เพิ่นใส่เสื้อขาว
บรรลุแล้ว
ไปเปลี่ยนอยู่ทั้งรถแบบ เป็นยังแป๊บเดียว
อ่ะงั้นไปขอเงินเขาใส่ก่อน
เอ้าคือไปของเงินเขาใส่
เพิ่นเอิ้นประชุม เพิ่นเอิ้นประชุมฝ่ายพระ
ทุเรียนระยอง เอาไปหาตบด่าเขาทีนี้
อืม บ่เจ็บดอก
อีหลีไปเริ่มคิวแล้วไหม
บ่เจ็บดอกเสียละอีหลี ถือกันเล่นถือกันเล่นผู้เขาไปบ้านพ่อไม่ได้ดอก
เออ สู่ภูเขาไฟบ้านเฮาบ่ได้ดอก
ซื้อ เชื่อละ จ้ะ
พอจะตาไปยืมเงินเขา พอจะไปขอเงินเขาอยู่
บ่ จ้ะ พูดจ้ะน้องยิงจ้ะเธอสิ คนนี้ติแม่จ้ะ
คือได้แก้ว
ของพ่อจะตา
ไม่รู้ตีป่ะ
ได้จ้า
อืม
เพิ่นแถม แก้ว
ซื้อกาแฟครบบ่
สองแก้ว คือสองแก้วเขาแถมแก้วหนึ่ง
บ่ แม่นบ่
แต่แก้ว
หนึ่ง
เราได้แล้วสีชมพู
อ๋อเออนี่ก็สีชมพู
มันมีสีแดงด้วยนะแม่
อ๋อมีพวงกุญแจด้วย
อืม
โอเคค่ะ พี่น้องพ้อกันอยู่หน้างานจ้า สวัสดีจ้า
ซื้อสองแก้วแถมหนึ่งกระบอก